อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ มาเจอบททบทวนกันอีกครั้งนะคะ เป็นบททบทวนครั้งที่สอง ของวิชาเคมีม ห้า ในปีการศึกษา หกสาม เอ่อ บททบทำไมอาจารย์ถึงเรียกว่าเป็นบททบทวน เพราะเราได้เรียนผ่านไปหมดแล้ว แล้วก็จบกันทุกห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอะเก็บคะแนนนะ ก็ทบทวนเผื่อว่าจะทำให้เรา อาจารย์สร้างขึ้นมาเพื่อจะทำให้เราเนี่ยลืมช้าลงหน่อย หรือถ้าลืมก็สามารถเปิดมาฟังเสียงเพราะๆอีกครั้งหนึ่ง เพราะๆอะไรแหบๆก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาคุยถึงเนื้อหาเนี่ย ขอให้นักเรียนช่วยกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็น กำลังใจ แล้วก็เพื่อให้เราไม่พลาดวิดีโอต่อๆไปอะค่ะ อ่า เริ่มกันเลยนะ ก็คือ เราจะทบทวน จุดที่เราจะทบทวนต่อจาก วิดีโอที่แล้วก็คือเป็นเรื่องกรดแก่เบสแก่ นะ หัวข้อที่หนึ่ง หัวข้อที่สองก็คือกรดอ่อนเบสอ่อนคือใคร ต่อมาทั้งสองอันเนี่ยเราจะทำจะต้องทำการแตกตัวยังไง สุดท้ายสุดในวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือการคำนวณ เอ่อ ทั้งหมดเนี่ยเราจะคำนวณ ง่ายๆได้ยังไงนะ โอเค มาที่หัวข้อแรกกันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องทำความรู้จักกรดแก่เบสแก่ก่อน อ่า เป้าหมายหลักเราก็คือที่เราเรียนก่อนหน้านู้นก็คือ เอ่อ มันถ้าเป็นกรด มันจะมีการปล่อยไฮโดรเจนไอออนหรือไฮดรอกไซด์ไฮโดรเนียมไอออน นะถ้าเป็นกรด แล้วถ้าเป็นเบสก็คือเมื่อละลายน้ำอะไรเรียบร้อย ก็จะมีการปล่อยไฮดรอกไซด์ไอออน แล้วแต่ทฤษฎีแต่ละทฤษฎีมันก็ไม่เหมือนกันนะ แต่หลักๆคือแบบนี้ หลักๆในเราเรียนม ห้า คือแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นกรดก็คือหลักก็คือมันต้องมีไฮโดรเจน เพื่อ หนึ่ง เพื่อให้มันแตกออกมาเป็นไฮโดรเจนไอออน สอง เพื่อไฮโดรเจนตัวนี้ไปรวมตัวกับน้ำให้ได้ไฮโดรเนียมไอออนนั่นเอง อ่ะ ตัวที่เป็นกรด เอากรดก่อนนะ กรด อ่า มันจะต้องมีตัวไฮโดรเจนหรือโปรตอนอยู่ นะ โปรตอนตัวนี้ มาจาก พอพอเกิดการแตกตัวแล้วมันจะมีโปรตอนออกมา หรือ มีการให้โปรตอนเพื่อให้เป็นไฮโดรเนียมไอออนนั่นเอง นะมันจะต้องมีสองตัวนี้เกิดขึ้นใน ในในระบบของเรา ถึงจะถือว่ามันเป็น กรด อืมอ่าตรงนี้ เรารู้ละว่ากรดคือแบบนี้ ต่อมาเราจะไปต่อตรงที่กรดแก่ กรดแก่ อันนี้ให้จำไปเลยนะกรดแก่เราจำเป็นจะต้องจำจริงๆเลยว่ากรดแก่เป็นยังไง กรดแก่ก็คือ กรดแก่ก็คือ มีใครบ้าง มีตัวไฮโดรเจนเนี่ยไปจับกับพวกหมู่หกหรือหมู่เจ็ดหลักๆคือหมู่เจ็ดนะเป็น ตัวนี้ไฮโดรคลอริก ไฮโดรโบรมิก ไฮโดรไอโอดิก นะตัวที่แรงที่สุดของเราก็คือไฮโดรไอโอดิก แล้วก็รองลงมาก็ไฮโดรโบรมิก แล้วก็ตัวสุดท้ายที่แรงในสามตัวนี้ก็คือไฮโดรคลอริก อ่านี่คือกรดแก่ที่เป็นชนิดกรดไฮโดรนะกรดไฮโดรกรดแก่พวกนี้เป็นกรดไฮโดร ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าเป็นกรดไฮโดรกรดไฮโดรหมายถึงว่าเป็นกรดที่ไม่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบจะมีแค่ไฮโดรเจนที่เป็นองค์ประกอบกับอะโลหะนั้น แล้วถ้าแบบไหนล่ะที่เป็นกรดที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบเราก็จะเรียกชื่อว่ากรดออกซี กรดออกซีเป็นอะไรบ้างกรดออกซีเป็นกรดออกซีที่เป็นกรดแก่ก็จะมี ตัวนี้ กรดไนตริก นะคะกรดซัลฟิวริก กรด เปอร์คลอริก เปอร์จะห้อยสี่นะคะ แล้วก็กรดคลอริกกรดคลอริกก็จะห้อยสาม อ่าอันนี้เป็นกรดแก่ที่เป็นพวกออกซีอ่าเดี๋ยวอาจารย์เน้นให้เรานิดหนึ่ง กรดแก่ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบเราจะเรียกว่ากรดออกซี หรือบางที่เรียกว่ากรดออกโซก็ตัวเดียวกัน นะ หรือถ้าตัวนี้ล่ะตัวที่มีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบเราก็จะเรียกว่ากรดไฮโดร ไฮโดร ลายมือค่อนข้างจะแย่หน่อยนะคะนักเรียน แต่เรามีสองเวอร์ชันเวอร์ชันที่เป็นลายมือกับเวอร์ชันที่เป็น PowerPoint เดี๋ยวใครถนัดดูตัวไหนหรือรำคาญลายมือมากก็ไปดู PowerPoint ซะแต่ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนบอกว่าถ้าแบบเขียนเนี่ยมัน มันจะเข้าใจมากกว่าก็แล้วแต่แล้วแต่นักเรียนเลยความชอบของคนไม่ไม่เหมือนกัน อ่าโอเค นี่คือกรดแก่ที่เราต้องจำ แล้วกรดอ่อนนะกรดอ่อนก็คือไม่มีในนี้ นอกเหนือจากนี้คือกรดอ่อน เป็นได้หมดเลยนะนอกเหนือจากนี้คือกรดอ่อนเป็นได้หมดเลยอ่าแล้วเรามาดูต่อเบสแก่ล่ะคะเบสแก่อืมเบสแก่เป็นยังไงเบสแก่ก็คือเบสเนี่ยหลักๆของเบสก็คือมันจะต้องมีไอออนที่เป็นองค์ประกอบที่เป็นตัวบ่งบอกว่ามันเป็นเบสก็คือไอออนที่เป็น โอ เอช ลบหรือเราจะเรียกว่าไฮดรอกไซด์ไอออนแม้ว่าจะเกิดจากการให้น้ำน้ำที่เป็นกรดเนี่ยให้โปรตอนไปก็กลายเป็นไฮดรอกไซด์ก็ได้ หรือเกิดจากการแตกของเบสตัวนั้นก็ได้อ่าอย่างเช่นกรดแก่เบสแก่ก่อนนะเบสแก่ก็มีเบสหมู่หนึ่งธาตุหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งนะเลขหนึ่งไปบวกไปจับกับไฮดรอกไซด์ไอออนอ่าก็มีใครบ้างที่เป็นหมู่หนึ่งก็มีลิเธียมก็จะเป็นลิเธียมไฮดรอกไซด์มีอะไรอีกมีโซเดียมไฮดรอกไซด์มีโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์อ่าก็มีหมู่หนึ่งอีกก็มีอะไรอีกอะรูบิเดียมได้ค่ะรูบิเดียมไฮดรอกไซด์ซีเซียมไฮดรอกไซด์ก็ได้ นี่คือพวกหมู่หนึ่งเบสหมู่หนึ่งเราก็เรียกว่าเบสอัลคาไลน์นะจริงๆแล้วเบสเนี่ยมันก็มีสองพวกนะคะก็คือเบสออกไซด์กับเบสไฮดรอกไซด์แต่ที่เราเน้นหลักๆของเราก็คือเบสไฮดรอกไซด์ถ้าเป็นเบสออกไซด์ก็ยกตัวอย่างเป็นลิเธียมลิเธียมก็ตัดไฮโดรเจนออกไปก็กลายเป็นลิเธียมออกไซด์โซเดียมออกไซด์โพแทสเซียมออกไซด์ก็เป็นพวกเบสออกไซด์แต่นี่ที่อาจารย์ยกมานี่คือเบสไฮดรอกไซด์เพื่อจะบอกเพื่อจะทำให้เห็นว่าพอแตกตัวแล้วไอออนที่บอกว่าเป็นเบสเนี่ยมันจะออกมาให้เราเห็นก็คือไฮดรอกไซด์นั่นเองอ่าอันที่สองส่วนที่สองก็คือเป็น ส่วนที่สองก็คือจะเป็นพวกหมู่สอง หมู่สอง alkaline earth เนี่ยไปจับกับไฮดรอกไซด์ไอออน ไฮดรอกไซด์ไอออน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเป็นหมู่สอง หมู่สองเนี่ยมันอย่างเช่นแคลเซียม เออมันก็เลยทำให้ไฮดรอกไซด์ของเราเนี่ยมีสองตัวขึ้นมา ใช่ไหมอ่าแล้วก็ถ้าเป็นแคลเซียม สตรอนเซียม ไฮดรอกไซด์ก็มีสองตัวเกิดขึ้นเช่นกัน ก็เพราะว่าหมู่สองอืมเบเรียม เบเรียมหมู่สองก็มีไฮดรอกไซด์สองตัว แสดงว่าตรงนี้ไฮดรอกไซด์เนี่ยสามารถแตกตัวออกเป็นสองตัวนะก็ก็เวลาเราคำนวณหาความเข้มข้นก็ก็ต้องคูณสองของไฮดรอกไซด์เข้าไป เพื่อจะบอกว่าไฮดรอกไซด์มันมีของไฮดรอกไซด์หมู่สองเนี่ยมันมีมากกว่าไฮดรอกไซด์หมู่หนึ่งนั่นเอง โอเคนะตรงนี้เราก็รู้จักละว่าเบสแก่คือใคร ก็นอกเหนือจากเบสแก่ตรงนี้ที่ให้ไปก็แสดงว่าเขาก็คือเบสอ่อนนั่นเองแต่หลักๆที่อยากให้จำของเบสอ่อนก็คือแอมโมเนีย แอมโมเนียเป็นตัวหลักเลยว่าถ้าเจอแอมโมเนียเนี่ยใช่มันมีไฮโดรเจนอยู่จริง แต่มันจัดอยู่ในพวกเบสอ่อนนั่นเอง ตอนนี้เราแยกได้แล้วระหว่างกรดแก่เบสแก่กรดอ่อนเบสอ่อนเดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างขึ้นมา แล้วก็จะถามนักเรียนว่าพวกนี้คืออะไรนะจัดอยู่ในกรดแบบไหนเริ่มแล้วนะ เดี๋ยว